แสงแสงเอาตีไปใช่นะ เอาละครับเด้อมาเนี่ยก็มาเจอ แสงทอง เคจอนเฟื่องขึ้นเก่านี่แหละครับ
สิเว้าเรื่องหยัง
รอพออีหน้าเขานี่แหละครับตอนนี้ครับเพื่อนก็เป็นคนดูแลเขานี่ครับที่เรียกว่าเป็นผู้จัดการอยู่นี่ก็ได้
<laughs> จัดการจั่งใด
ผู้จัดการดูแล ทุกอย่างรถเรือแขกเรือไปใครมามีอย่างก็เรียกไส้คนได้ตลอดครับ
เนี่ย
เนาะ เอามื้อนี้มีอย่างสิเว้าให้ฟังแหน่มื้อนี้
เว้าเรื่องไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเท่านั้นแหล้ว
เออเจ้าติดค้างอยู่ได้เรื่องที่ว่าเจ้ากลับมาหาเมียผมได้ข่าวว่าเกือบเจ้าบ่ได้เมียคืนได้มันบ่
เออ เออ
เป็นย้อนหยังเอา
แม่เฒ่าบ่ให้คืนเนาะ
เออเป็นหยังคือบ่ให้คืน
ฮ้วย เลาเครียดตั่ว
เออเคลียร์เรื่องหยังก่อนนี่
เครียดว่าหนีจากเลา
อ่า
ก็พาเมียหนีไปอยู่กรมประวาพู้นตั่ว
เจ้าพานี้บ่
เออ พาไปตั่วเพิ่นบ่ให้อยู่นำไปเขาก็ไปเฮ็ดงานตั่ว
อืม อ่า
ไปเฮ็ดงานโรงพีดสมัยนั้น
อ่า
เฮ็ดพีด เฮ็ดพีด อั่น ไถนาเรานี่
อ่า
ใบละสามบาท
อ่า
พีดตาสิงเดะแต่กี้
อ่าอ่า
เฮ็ดอยู่กรมประวา
อ่า
บาง ก็ขับรถพร้อมเฮ็ดพีดพร้อมยามนั้นไปส่งเขาก็ให้ขับไปส่งพีด ยามบ่ได้ไปส่งก็เฮ็ดพีดนำเขานำคนงาน
อืม อ่า
เอาดินทรายมาตี ใส่พิมพ์มัน แล้วเอาเทน้ำเหล็กลง
อืม
มันสิออกมาเป็นใบพีด
คืออย่างใบผิด
ใบพีดใส่
เออก็อยามันดอกข้ามไปเลยผิดเอาชีวิตเจ้านี่บ่บ่
ใส่ไถนี่
บ่อยากพูดเรื่องใบพีดใบเพิดนะเอา
อ่า ก็ไปการชีวิตก็ปะละเฮเร่ร่อนไปทำการทำงานเรื่อยแหล้ว
อืม
แต่ละปีก็ไป
บัดนี้จังไดแม่เฒ่าคือยอมรับบัดนี้
ได้เงินมาให้เพิ่น
เออที่แรกก็พาหนีไปเล่นบ่
โดน โดนไปแล้วก็นี่หมอพาเอามาให้เพิ่นเทื่อหนึ่งแล้ว
อ่า
เพิ่นบ่ทันเซาเครียด
อ่า
ก็ไปพาเมียไปหาทำการทำงานโดนก็ เพิ่นก็ ยามกลับมาเพิ่นก็ใจดีแต่บัดซื้อเหล้าให้เพิ่นกิน
เออ
เพิ่นก็ ไปมาหาขับรถขับลาเป็นโชเฟอร์สิบล้อโชเฟอร์รถอ้อยแล้วบ้านกำแพงเพชรพู้นก็ได้ไป
อืม
หินชะโงกปางศิลาทองพู้น
อืม
เนี่ย ไป
เมียก็บ่เครียดบ่หยังตัวเมียก็
บ่แหล้วเมียก็บ่เครียดแหล้วเนาะ แนวบ่ได้ผิดกันเนาะ ครับ
อ้าวเพิ่นกันเจ้านี่ป้าเขาเจ้าก็จะติดต่อเมียได้บ่ซะตอนตอนนี้จากบ้านไปน่ะ
นี้ ติดต่อแล้วสมัยแต่กี้บ่มีโทรศัพท์เนาะ
อ่า
ก็ บ่ได้ติดต่อแล้ว
อ่า เด้เอามานี่คือสิติดต่อเอาคือสิฮู้ว่าเมียยังมีผัวไหมซะ
เอาก็กลับมา
อืม
ก็เห็น เขียนจดหมายมาเขาก็ว่าถ่าอยู่
อืม
สมัยตะกี้ ได้เขียนจดหมายแหละตะกี้
ยายยมเนี่ยติ
เออ
ตอนนั้นมีลูกนกันจะคนแล้ว
ผู้เดียวนี่แต่อันนั่งนุช
อืม
นุชรา
อืม
เขจรเฟื่อง
แสดงว่านามสกุลนี่ต้องเป็นทายาทเจ้าทั้งหมดเลยบ่
เออ
ทั่วภาคอีสานนี่บ่เรื่องใด
ทั่วภาคอีสาน
อ๋อ
แต่เป็นบ่าว ไอ้เคยเมาเหล้าสองเทื่อ บ่มีอย่างเหลือ ตกค้างในความฮักเฮา ที่แรกก็คือ คือมือไอ้บอกฮักเจ้า เทื่อสองที่ไอ้ยอมเมา ที่มือที่เจ้าล้างลา จบแล้วเรื่องราว ของคนเมาเหล้าสองเทื่อ บ่มีอย่างเหลือ ตกค้างในความฮักเฮา นั่นร้องบ่จบเลยเห็นบ่
ผิดหวังซ้ำเท่าบ่
เออใช่ไหมวะ เมาเหล้าสองเทื่อ
อืมเป็นหยังคือเป็นเป็นหยังคือมักเพลงนี่
โอ้ยมักเพลงนี้ตัว
มันมี
ตะกี้ตะกี้กินเหล้าเนาะ
อ่ามันมี
แล้ว
ที่มาที่ไปบ่หรือคือมัก
เออมันมีอดีต
อดีตคือหยังบ่นี่
อดีตคือ หนีจากเมีย
อืม
เป็นพ่อเฒ่าอันอยู่ บึงกาฬอยู่นั่นบ้านเขาบ่มัก
อืม
เขาบ่มักข้อยกินเหล้า
อ่า
เขาเลยบ่ให้ข้อยเอาผู้สาวแล่นนำนั่น
อ่า
เมียมันผู้อันผู้สาวแล่นนำมัน
อ่า
บ่เฒ่าบ่เอา
อ่า
ว่ามันขี้เหล้าขี้ยา
บ่ให้เอาคนใดนี่
คนห่วย คนที่สอง
อืม
ที่แล่นนำแต่เป็นทหาร
อืม
อยู่ศรีวิไลนั่น คนที่สอง เสียว่า ว่าปี
ฮะ
ว่าปี
บ่เขาบ่ได้เบิ่งคลิปนี้เด้ซะฝากสิฝากหยังหาเพิ่น
โอ้ย
ฮะ เธอเพิ่นเพิ่นเห็นคลิปนี้แล้วสิฝากหยังหาเพิ่นบ่
ฝาก ว่าฝากหยังแล้วมันเป็นอดีตอ่ะ
อยากให้อดีตตัวเนาะ
เออไปฝากหาผู้เฒ่าตีนผัวเขาแล้ว <laughs> เขามีผัวมีลูกแล้ว เออมีครอบครัวแล้วตกมีครอบครัวแล้วฝากไว้เขาเขาตีนฟาดเอาตอนแล้ว เขาสิเดมาตั้งโทรศัพท์มาได้ เออ
อืมเนาะเท่ากัน
อัน เมียที่ป่าทุกคนบ่ได้ผิดกันเลยมีแต่ป่าโดย
หนีจากเขาซื่อนี่
เออ
บ่มีความผิดความหยังแต่หนีซื่อ
นี่ดูความบังเอิญ
เอาคือว่าคนหนึ่งกันพอเท่าไรนี้สั่นเอาเงินไปเล่นไปเล่นไก่
พอเฒ่าแล้วหนีก็บ่ได้เมียก็บ่ได้นี่หยัง
อืมบ่ได้ผิดกัน
เออเมียก็เที่ยวมาหาอยู่เรื่อย
ลอยมา
กับลูกเออมาจากคืน เขาแห่งบ่ขึ้นเนาะให้เขาเผาทีเลยเมียเขาก็มานี่อยู่น้ำยาน้ำเนี่ยอยู่แต่น้ำคือบ่ได้ปากันนี่เด้
อืม แม่นบ่
เออคอยเอายายมเลยเขาก็มาคือกันตะกี้
บัดมาเจ้าเฮ็ดได้บ่นี่
มากันที่หยังก็เว้ากันธรรมดานี่นะ
อืมบ่ได้ขึ้นสัมพันธ์ตัว
เออเออบ่ขึ้นแล้วเขาก็บ่ บ่ได้ปาเมียแต่ละคนบ่ได้ผิดกันจักเทื่อ
อืม
มีแต่หนีโดยอันนี้
นี่เอง
นี่เอง
แพ้ภัยเจ้าของ
อืมแต่ให้ตัวเอง
อืม
แล้วบัดนี้เลิกก็เลยวาสนา มาอยู่นำยายยม
ก็เลยดีบ่
สนาขี้ทุกข์
อ้าว พัฒนาขี้ถูก
<laughs> โอ้ย
ถูกบ่งได
เออไว้ มีแต่เจ้าของเหตุการณ์เหตุงานบ่ได้เช่าจักเทื่อไอ้อยู่โอ้ยมีแต่เมียผู้ละด้วยเด้
แม่นบ่
เออ
ว่าเมียคนนี้ถูกกับหมู่บ่
อืมถูกเฮ็ดเฮ็ดแต่การแต่งานบ่ได้เช่าจักเทื่อจนเฒ่าจนมาฮอดปีอารีนาอยู่ล่ะ
อืม เอา
<laughs> ตอนนี้อยู่มันอยู่อารีนา
แสดงว่าอีน่าก็
อืมที่น่าคือหม้องจอด
อืมบังหยุดแล้วบ่ไปใจต่อแล้ว
มันอยู่แล้วบ่ไปไสแล้ว
ไล่ออกกับบ่หนี
แล้วก็บ่หนี
เออเอา
อยู่นี่ตลอดจนเฒ่า
อืม
กันบ่ เน็ตสโมเล่ <laughs> สิไปหาอาหารมาให้กระต่ายนี่ กับเต่านี่